สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็ยังเอาบรรยากาศของจากการล่องเรือนะคะ วันนี้เราจะไปล่องเรือเที่ยวนะคะ แล้วก็จะไปดำน้ำดูปะการังนะคะ เราอยู่ที่เมือง Hurghada นะคะ ประเทศอียิปต์นะคะ บรรยากาศในช่วงล่องเรือนะคะ เราก็จะเห็นวิวทิวทัศน์นะคะ น้ำทะเลสวยนะคะ ที่เห็นนู้นนะคะ จะเป็นเหมือนแนวปะการังนะคะ ก็วันนี้กิจกรรมนะคะ ก็จะใช้เวลาทั้งหมด 8 ชั่วโมงนะคะ กับการทำกิจกรรมในวันนี้นะคะ บรรยากาศช่วงที่เข้ามาใกล้ตรงบริเวณท่านะคะ หรือว่าเกาะที่อยู่ใกล้กับที่บริเวณดำน้ำจริงๆขับมาไม่ไกลนะคะ อันนี้ก็จะมีเรือที่พานักท่องเที่ยวเข้าไปในเกาะนะคะ เพราะว่าเรือใหญ่หรือว่าเรือต่างๆนะคะ ไม่สามารถที่จะไปจอดเทียบตรงนี้ได้นะคะ ต้องนั่งเรือแบบนี้นะคะ เข้าไปอีกทีหนึ่งนะคะ ส่วนเรือต่างๆ ก็จะจอดอยู่ข้างนอกนะคะ เพราะว่าอาจจะมีแนวปะการังอยู่ตรงนั้นนะคะ อันนี้ก็พอเราได้ขึ้นเรือมาแล้วนะคะ เข้ามายังเกาะ Orange Bay นะคะ เป็นเกาะสีส้มนั่นเองนะคะ เพราะน้ำทะเลที่นี่ใสมากเลยนะคะ บรรยากาศช่วงเดินเข้าไปยังตัวเกาะนะคะ ลมก็แรงนะคะ แต่ว่าชอบนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูนะคะว่าอยู่ตรงไหนนะคะ ได้ที่นั่งอะไรแบบพักผ่อนริมทะเลเล่นน้ำที่นี่นะคะ ก็เลยเดินเก็บบรรยากาศรอบๆนะคะ ตรงบริเวณนี้จะเห็นนักท่องเที่ยวนะคะ เล่นน้ำกันอย่างสนุกสนานส่วนตัวไม่ได้เล่นนะคะ เดินเก็บบรรยากาศอยู่นะคะ ในแต่ละมุมนะคะนี่เดินเลียบชายทะเลนะคะ บรรยากาศสวยค่ะ